เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องบักจอนไนโตนะครับ วันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง แอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์ ตัวนี้นะครับอันนี้ของผมเป็นแอลกอฮอล์ ตัว 95% นะครับ ที่ฉีดฆ่าเชื้อโรค ช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องโควิดนะครับโควิด -19 นะครับที่กำลังเป็นประเด็นกันอยู่ ทีนี้หลายคนอาจจะเห็นเกี่ยวกับเรื่อง เพจหรือโพสต์ต่างๆที่เขาบอกว่า ห้ามใช้สเปรย์นะครับสเปรย์ที่เป็นละอองน้ำแบบนี้ พ่นเข้าไปที่วัตถุสิ่งของหรือลูกบิดนะครับ เขาบอกว่าถ้าพ่นเนี่ยจะทำให้เชื้อมันฟุ้งนะครับจะทำให้การกระจายของเชื้อเนี่ยมากขึ้นผมก็งงนะครับ เพราะว่าเห็นเขาบอกแบบนั้นแต่ผมก็เห็นต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศในไทยด้วยแหละนะครับในไทยของเราเองก็มีบางที่บางสถานที่นะเวลาเขาไปพ่นฆ่าเชื้อนะครับ ก็จะเป็นฟอกกี้ นะครับถังน้ำยาพ่นเป็นละอองแล้วทั่วสำนักงานผมก็ถ้าเขาบอกว่า พ่นเป็นละอองนะครับใส่วัตถุแล้วมันจะทำให้เขาเรียกว่าอะไรนะ เชื้อพุ่งนะครับไม่ใช่เชื้อพุ่งอะไรนะ เชื้อฟุ้งกระจายในอากาศนะครับ ผมก็เห็น ทั้งไทยและต่างประเทศ พ่นนะครับประตูบ้านเรือนสำนักงานพ่นเป็นละอองป่านนี้ก็คงจะฟุ้งเต็มแล้วนะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ทีนี้ไม่เป็นไรครับบางคนก็อาจจะกังวลว่าสมมุติว่าเราเอาสเปรย์ตัวเนี้ย ไปฉีดพ่นนะครับกลัวจะเชื้อโรคหรือเชื้อโควิดอะไรก็แล้วแต่นะกลัวมันจะฟุ้งกระจายในอากาศผมก็มีวิธีนะครับวิธี อีกอย่างหนึ่ง กระดาษทิชชู่นะครับเวลาเราไปห้างสรรพสินค้าหรือไปห้องน้ำสาธารณะนะครับ ส่วนมากเนี่ยเราก็จะพกทิชชู่ไว้ในกระเป๋านะครับ เราก็ดึงมานะครับดึงประมาณนี้ครับ พับนะครับ ก็ไม่ยากครับ เขาบอกไม่ให้พ่นใส่ วัตถุโดยตรงไม่ให้พ่นใส่ลูกบิดหรือกรนะครับกรประตูห้องน้ำสาธารณะก็อย่างว่าครับ ใครจะไม่กลัวใช่ไหมครับไปห้องน้ำสาธารณะหรือไปห้องน้ำห้างนะครับตั้งมือจับหลายคนเราก็อยากปลอดภัยไว้เราก็ใช้สเปรย์น้ำนี่แหละนะครับ ฉีดพ่นนะครับฉีดลงกระดาษทิชชู่นะครับ นี่ พอเปียกๆแบบนี้แล้วเราก็เอาทิชชู่นะครับไปจับกับวัตถุอย่างเช่นสมมุติว่าตัวนี้เป็นประตูนะผมก็จะจับอย่างนี้ เนี่ย นะครับ เราก็ไม่ต้องไปพ่นใส่ลูกบิดหรือกรหรือประตูโดยตรงนะเราพ่นใส่กระดาษทิชชู่แล้วเอากระดาษทิชชู่จับกรหรือลูกบิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ง่ายครับง่ายๆแค่นี้เองไม่เห็นยากเลยผมเห็นข่าวออกมาน่ากลัว เชื้อจะฟุ้งกระจายในอากาศทำไมไม่บอกวิธีล่ะครับใช่ไหม บอกวิธีว่า พ่นใส่กระดาษทิชชู่แล้วจับกลอนประตูหรือจับลูกบิดหรือว่าจับ ประตูผลักเข้าไปอย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีเล็กๆน้อยๆนะครับจะได้ไม่ต้องกังวลกันว่า เห็นข่าวออกว่าเอาสเปรย์น้ำพ่นใส่ พื้นผิวแล้วจะทำให้เชื้อฟุ้งกระจายในอากาศนะเราก็เปลี่ยนมาฉีดพ่นใส่กระดาษทิชชู่แล้วก็จับ ลูกบิดหรือกลอนหรือผลักประตูเข้าไปเท่านั้นเองครับง่ายๆเราก็ใช้กระดาษทิชชู่ของเราเนี่ย เพราะว่าผมเห็นเขาบอกว่าอะไรนะมันจะมีแอลกอฮอล์เหรอ เขาเรียกว่าอะไร ผ้าแอลกอฮอล์หรือกระดาษแอลกอฮอล์เราก็ใช้ตัวนี้แหละครับกระดาษทิชชู่ของเรานี่แหละ ฉีดแอลกอฮอล์ เข้าไปที่ กระดาษทิชชู่มันก็กลายเป็นกระดาษแอลกอฮอล์ไปแล้วเนี่ยตอนนี้เปียกเลยชุ่มเลยนะครับ เห็นไหม แต่ของผมตัวนี้มันเป็นแอลกอฮอล์ 95% นะครับค่อนข้างหายากหน่อย นะแต่ของผมก็ได้มานานแล้วแหละนะครับ แค่นี้เองครับเราก็ได้กระดาษทิชชู่ที่เป็นกระดาษแอลกอฮอล์นะครับจะไม่ว่าจะเป็นสมมุติเป็นผู้หญิงเข้าห้องน้ำก็ต้องไปเช็ดฝาชักโครกเช็ดฝารองนั่งเราก็ใช้ตัวนี้กระดาษ ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ใส่กระดาษเช็ดได้เลยนะครับได้เหมือนกัน แค่นี้ครับก็ยังไงก็ฝากด้วยนะอย่าลืมติดตามช่องบักจอนไนโตนะครับถ้ามีสาระอะไรดีๆผมจะมาแนะนำให้ทุกท่านได้ชมกันอีกนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ